อันนี้เฮาสิเช็คโค้ดเบื้องต้นเฮาเปิดกุญแจแล้วเฮาไปเบิ่งโค้ดตัวนี้ว่ารถตัวนี้ที่มันบ่ติดนี่มันขึ้นโค้ดหยังนะเฮาเปิดกุญแจปุ๊บนี่แล้วมาเบิ่งนี่บัดนี้เห็นเบิ่งนี่แล้วนับโค้ด 1ไง
ได้บ่ ซึมเขานำนี่ติ
เห็นบ่1 2 3 4 5 6 7 8แค่1แล้วก็8นับอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือติดโค้ด189นั่นเองคือรถตอนนั้นบ่ติด
เอออันนี้ฮะเด้
อันนี้ตัวผ่านไปแล้วคือโค้ดตอนนี้ติด189นี่วิธีเช็คโค้ดมาเบิ่งตรงนี้ นี่เช็คโค้ด เช็คโค้ดเช็ครหัสว่ารถติดรหัสหยัง นี่ตรงนี้คือเขาถอดฝาออก นี่เห็นตัวนี้หมดท้ายตัวนี้
โอเค
ถอดฝาออกเลยเห็นกิบตัวนี้ เห็นบ่กิบ มันจะมีกิบหัวไอ้หัวแง่งแบบนี้นี่ข้างบนน่ะกิบล็อกแล้วเขาปอกสายไฟทั้งสองสายน่ะ มาเสียบเข้าฝั่งซ้ายมือเฮานี่ นี่วิธีเสียบเข้าฝั่งซ้ายมืออ้าวเห็นเนาะ นั่นแหละแบบนี้แล้วเฮาก็ฮู้โค้ดแล้วตอนนี้คือว่าชุดเลื่อนนี่เร่งนี่มันบ่ติด มันมีปัญหาครับระหว่าง อากาศของมันแน่นะอากาศ เข้าออกนั่นแหละตอนนี้คือเฮาสิลบโค้ดก่อนตอนนี้คือเฮาแก้ปัญหาแล้วเหลือลบโค้ดบัดนี้เบิ่งวิธีลบโค้ดบัดนี้ เดี๋ยวเด้อนี่ลบโค้ด เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวสมมุติวิธีลบโค้ดนี่เฮาเอาปิดกุญแจก่อนก็ได้เอาใหม่ นี่ลบโค้ด เฮามีสายไฟแบบนี้ก็ได้หรือใส่สวิตช์ก็ได้ สมมุติว่าบ่มีสวิตช์ไฟ เฮาเปิดกุญแจตัวนี้ขึ้นมาแล้วเฮาเบิ่งไฟกระพริบตัวนี้เฮาก็เริ่มลบโค้ดสมมุตินะ เดี๋ยวบอดทายตัวนี้นำ เดี๋ยวตอนแรกเปิดกุญแจก่อน เปิดปุ๊บขึ้นมา อ้าวนี่มาเบิ่งมาทายตัวนี้ นี่คือไฟกระพริบปุ๊บนี่เฮาถอดตัวนี้ถอดออกแล้วเสียบเข้า นี่ ถอดเสียบเข้า เสียบเข้าแล้วถ้ามันหายไฟตัวนี้สิกระพริบเร็วๆนี่มาเบิ่งตัวนี้ เห็นบ่ นี่ถ้าเฮาลบโค้ดหายแล้วไฟตัวนี้สิกระพริบเร็วๆต่อเนื่องเห็นบ่
อืม
นี่คือว่าโค้ดหายแล้วลักษณะนี้ คันหายแล้วบาดนี้เฮาก็ ปิดกุญแจ ปิดกุญแจ ปิดกุญแจแล้วเปิดไปอีกรอบนึงไฟสิค้างบ่คันค้างคือหาย คันไฟ FI ตัวนี้ค้างนี่แสดงว่าหายแล้วเห็นบ่นี่คือโค้ดหายตอนนี้เอ้าโค้ดหายไป
อืม
โอ้ชอบกระพริบเลยเนาะ
แล้ว ใส่กระพริบนี่โค้ดหายแล้วอ้าว ทีนี้ถ้าเฮาลบคันเร่งมัน สมมติลบคันเร่งนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ยะ
เดี๋ยวจะน้อย
แป๊บนึงเดี๋ยวถ้าลบคันเร่งเดี๋ยวเอาสวิตช์ไฟแป๊บนึง
โอ้ เขาในอนาคตเนาะ
ทีนี้เฮาลบ
เฮ็ดเป็นสื่อ
เฮาสิลบคันเร่งบาดนี้ คือว่าคันเร่งนี่เขาบิดมานานเขาขี่มานานแล้วเฮาสิลบคันเร่งให้มันเป็นศูนย์เดี๋ยวนะ
ลบแน่ได้เนาะ
เฮาถอดตัวนี้ออกมานี่ มอดท้ายตัวนี้ ถอด
โอ้ลบก็เป็นสื่อเว้ย
เดี๋ยวนะ ลบอันนี้เขาเรียกว่าลบอันนั้น เอาให้มันเป็นศูนย์ออกมานี่นะ นี่ ลบกล้องก็ว่าได้นะลบกล้องตัวนี้ก็ว่าได้นี่
เอาดีครับ
เรียกว่าลบความจำของมันให้มันเป็นศูนย์เหมือนรถออกมาจากโรงงานนะ นี่มันมีสายไฟสวิตช์แบบนี้ เห็นป่ะสวิตช์เปิดไว้เลยก็ได้นี่ ปิดกุญแจก่อนเนาะปิดแล้ว ปิดแล้วเสียบเข้านี่ สองขานี่ เสียบเขาทีนี้เขากับตัวนี้เอาไว้เหมือนเดิมนี่เห็นป่ะ เอาไว้เหมือนเดิมเสียบค่าไว้แล้วเปิดกุญแจ ตอนนี้เขาเปิดสวิตช์ไว้เลยเปิดกุญแจปุ๊บ
มันมา พี่ส่งไปให้
ถ้าไฟตัวนี้เริ่มกระพริบปุ๊บนี่ให้เขาปิดปั๊บเลยนี่ปิดปั๊บนี่ถ้าหายปุ๊บมันก็จะขึ้นแมบๆคือกันนี่บ่ นี่มาเบิ่งนี่ นี่ถ้าหายถ้าลบโค้ดหายอะไรขึ้นแมบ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 ต่อเนื่องแบบนี้เขาปิดกุญแจป่ะนี่นี่ปิดกุญแจปั๊บอ้าวแล้วเสียบตัวนี้ขึ้น
อืม
เสียบชุดอันนั้นคันเร่งนี่ขึ้นหรือว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์นี่ ตัวนี้ตรวจจับอุณหภูมิเครื่องยนต์หรือว่า ชุดตรวจจับความร้อน
กล่องมือกล่อง
นี่นะ
อืม
พอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาถอดสายไฟตัวนี้นั่นนี่ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เปิดกุญแจ ครับ
มิจิลี
<laughs>
อย่าว่าเอาลงได้ลูกแน่เลย
อะไรอะ
ฮะ
อย่าพาโลกนี้โลกอายเขาโลกอย่างนี้
คือมิจิลีวะเนี่ยเอ้า
โอ้บ่ค่อยบ่มีว่ะเกะๆไปเลยติ
อันนี้ได้แล้ว
เด้เสียง เห็นป่ะเสียงดังปั๊มติ๊กดังแล้ว
เออ
ตัวนี้จะพลิบระดับปุ๊บ ตอนนี้เราจะสตาร์ทดูว่าเครื่องนี้ติดได้ไหม
อืม
หรือว่ายังไม่ติดถ้ายังไม่ติดเราค่อยแก้ปัญหาต่อ
น่ะ
นัว
โอ้โห เครื่องสตาร์ทไม่มีมั้งนี่
บ่ได้หรออันนี้มันคือบ่หมุน
หมุนไหม โอ้จานไฟไม่หมุน
อันนั้นมันได้สตาร์ทมันบ่ถูกับอันนั้นแหละมันลื่นเลย ฟังเสียงก็ได้
เดี๋ยวลองยันดูหมุนไหม ลองยันดู ดูนะหมุนไหม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
หมุน
หมุนไหม
หมุน
เดี๋ยวบิ๊กคันเร่งนิดนึงนะ แต่ไปนิดนึง
เสียงก็ปกติอยู่เด้
ยังบ่ติดยังบ่ติด เดี๋ยวต้องแก้ปัญหาต่อ stop วิดีโอก่อน